ของกลุ่ม 4 นะคะ สีเขียวเขียวนะคะ ชื่อกลุ่มก็คือโอแม่เจ้าเวยเฮยกรมการแพทย์นะคะ ก็จะมาสรุปสาระที่ได้จาก การทำกิจกรรมฐานที่ 2 นะคะ กิจกรรม ห่วงมหัศจรรย์ค่ะ ในกลุ่มนี้ในฐานนี้นะคะ ห่วงหรรษาขอโทษนะคะ ก็ในกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะมีการร้อยห่วงแต่ละห่วงก็จะมีเชือกร้อยแล้วก็มีผูกปมนะคะ การผูกปมนี้ก็คล้ายๆกับปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นเวลาที่เราทำงานกันเป็นทีมอะค่ะ มันก็ต้องเจอปัญหานะคะ เวลาที่เราเจอปัญหาสิ่งที่พวกเราทำก็คืออันแรกก็คือเราจะร่วมกันวางแผนว่าเราจะช่วยกันทำยังไง ใครจะมีหน้าที่ทำยังไงกันบ้างนะคะ แล้วก็ในแต่ละครั้งเราก็จะมีการรับฟังความคิดเห็นของกันและกันนะคะ ว่าใครจะต้องมุดเข้าตรงไหนออกตรงไหน นะคะ สุดท้ายเราก็จะช่วยกันแก้ปมก็คือแก้ปัญหาของทีมได้สำเร็จค่ะ
โอเค นิดเดียวนะคะเรื่อง Spider Power นะคะเป็นเรื่องเราถามหน่อยว่าเชือกที่เราจับเส้นไหนสำคัญที่สุด อ้าวห่วงเหรออ้าวไม่ใช่ spider อ๋อห่วงเนี่ยเราได้เรื่องอะไรนะ การแก้ปัญหาซึ่งจริงๆแล้วในปมปัญหาของเราเราต้องเป็นคนแก้เองด้วยแต่ก็ต้องมีใครแก้ด้วย เพื่อนในทีมตั้งแต่หัวแถวเลยสรุปแล้วตั้งแต่หัวแถวมาเนี่ยแก้มาทุกห่วงเลยใช่ไหม หัวแถวหางแถวคุณจะต้องรอดทุกห่วงที่มีปมเนี่ยแหละสอนงานเรื่องการเป็นหัวหน้างาน หัวหน้าคนเพราะนั้นไม่ใช่ว่าวันนี้เรามอบหมายงานแล้วเราก็ปล่อยไม่ได้คุณต้องตามไปดูด้วยเหมือนกันเราเป็นพยาบาลอยู่อะไรนะตรงหน้า OPD ใช่ไหม OPD ส่งไข้รายชื่อคนไข้มาตรงไปถึงไหนแล้วตามไปดูนิดนึงเพื่อที่มันจะได้ดูได้หมดไม่ใช่ว่าเฮ้ยส่งคนไข้ไปแล้วไปเลยหมดงานเขาแล้วจบงานไม่ได้เลยเราต้องช่วยกันเพราะนั้นในฐานนี้จึงบอกว่าแก้ปมตรงข้างๆคุณซ้ายขวาแค่นั้นยังไม่พอบางคนบางทีมเล่นนี้เล่นไงรู้ป่ะ ตรงนี้ใช่ไหมอันคลี่ฉันเข้าก่อนแก้ที่เราก่อน แต่จุดประสงค์อันนี้มันต้องแก้จากไหนมา หัวแถวมานะให้คุณแก้ตรงเนี้ยออกเนี่ยยิ่งพันไปใหญ่เลยนะ ยิ่งงงเอ้าแล้วยังไงพอตรงนั้นแก้มาเรื่อยๆตรงเนี้ยงงไปใหญ่เลยต้องเข้าห่วงใหม่เพื่อให้มันเป็นปมแล้วค่อยๆแก้ออกมาจะมาแก้ปัญหาอยู่รอบตัวเราไม่ได้ต้องเริ่มต้นจากท้ายหรือหัวเท่านั้นในฐานเนี้ยต้องร่วมมือกันแล้วทำไงอ่ะคนตัวใหญ่คนตัวเล็กมีผลไหมนิดเดียวเท่านั้นไม่มีผลมากมายเพราะนั้นหุ่นไม่มีผลมากมายแต่ ผลมันอยู่ที่ความรวดเร็ว ถ้าเกิดคุณคิดออกเร็ว มันจะแก้ปัญหาออกได้เร็วในฐานเนี้ย ซึ่งใช้ความคิดเท่านั้น อ้าวฐานต่อไป